สวัสดีค่ะสวัสดี PFC ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ซุงค่ะ
ไอซึ้งค่ะ
โอ้โห วันนี้ว่าอย่างสวยเลยนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ก็คือวันนี้ มาในชุดนอนเลยนะคะ วันนี้น้องหอมจะชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมน้องๆ หรือว่าหนุ่มๆสาวๆในหมู่บ้านนี้นะคะ ที่เขากำลังเตรียมร้องเพลงนะคะ เพื่อที่จะร้องเพลงในวันงานเจ้าแม่อสุนตานะคะ ก็คือจะเป็นงานวันพ่อวันแม่ทางศาสนาคริสต์ที่น้องหอมนับถือนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่ละที่นะคะอาจจะ วิธีอาจจะแตกต่างกันนะคะ น้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไทยนะคะเขาจัดกันแบบไหนนะคะ แต่ที่นี่คือปีละ1ครั้งนะคะ ก็จะเตรียมร้องเพลงกันนะคะพอถึงวันงานนะคะ ก็คือเราจะเข้าโบสถ์กันแล้วก็แบบยังไงอะร้องเพลงนะคะ แล้วก็กราบไหว้พ่อแม่แล้วก็หลวงพ่อทางศาสนาคริสต์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีของขวัญให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่แบบเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือว่า ผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาให้ของขวัญนะคะ ก็แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ เขากำลังเตรียมงานกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชม น้องๆ หรือว่าหนุ่มๆสาวๆในหมู่บ้านที่เขากำลังเตรียมร้องเพลงกันนะคะ ซึ่งเป็นเพลงไทยใหญ่นะคะ และพี่ๆทุกคนก็อาจจะฟังไม่ออกแน่นอนนะคะ บางท่านที่ฟังออกก็มีนะคะ เพราะว่าภาษาไทยกับภาษาไทยใหญ่นะคะ มันก็อาจจะไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ เพราะเหตุนี้ด้วยน้องหอมจึงพูดภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่าภาษาไทยกับภาษาไทยใหญ่นะคะ มันจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะน้องๆนะคะ ก็ได้ทยอยมากันที่โบสถ์แล้วนะคะ ก็คือจะไปฝึกซ้อมกันที่โบสถ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คนก็มากันบ้างแล้วนะคะ แล้วก็จะชวนพี่ๆทุกคนไปดูหนังสือ ไทยใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ คนที่เรียนหนังสือไทยใหญ่นี่คือแทบไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่า คนที่ยังอ่านออกก็ยังมีนะคะ ก็คือถ้าจะมีโรงเรียนสำหรับภาษาไทยใหญ่เลยไหมนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะมีแต่ภาษาพม่า ภาษาไทย ภาษาจีนนะคะ เท่านี้เองนะคะ ภาษาไทยใหญ่นี่คือไม่มีใครเปิดสอนแล้วนะคะ นานๆทีจะมีครูจากที่อื่นมาสอนให้ในหมู่บ้านแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะมีคนมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ในโบสถ์เขากำลังเตรียมพร้อมกันอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นเขากำลังเด็ดกีตาร์กันอยู่กำลังซ้อมกันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคน ไปชมกันนะคะ มาค่ะ ตามมาเลย
อันมันว่าแล้วที่จะมดกบเสียนปิ๊กก้มจะไม่เป็นนาง จีนันนี่คนหนี
ไปกันค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องหอมบ้านน้องหอมก็จะอยู่ข้างๆโบสถ์เองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ ไปชมหนุ่มๆสาวๆในโบสถ์กันนะคะ ได้ยินเสียงไหมนะคะ เสียงกีตาร์นะคะ เขากำลังฝึกกีตาร์กันอยู่ข้างในนะคะ โอ้โห เสียงดังมาก เอาไหว้เจ้าแม่มาลีก่อน ดีๆด้วยดีๆด้วย โอ้ยเออในขาดแล้วอะ ตอนนี้นะคะก็น้องๆก็ยังร้องเพลงกันอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าเราจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าน้องพวยหอมง่วงนอนนะคะ ก่อนกลับบ้านเดี๋ยวเราจะ ไปไหว้พระแม่มาลีก่อนนะคะ ตอนนี้เสียงดังมากข้างในร้องเพลงแบบอย่างหนักอย่างซ้อมอย่างหนักเลยนะคะ เพราะใกล้ถึงวันงานแล้วนะคะ ซ้อมกันอย่างหนักเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระแม่มาลีก่อนนะคะ
วันนั้นเนี่ยวันตั้งนี่ไม่แน่
ไปค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องพวยหอมเริ่มง่วงนอนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะคะ ก็เลยแบบร้องเพลง ฝึกร้องเพลงกับน้องๆ เขาไม่ทันได้จบนะคะ ก็วันนี้ก็พาพี่ทุกคนมาดูภาษาไทย เอาภาษาไทยใหญ่นะคะ แล้วก็พร้อมกับน้องๆ ที่เตรียมในวันปอยอสุนตาเร็วๆ นี้นั่นเองนะคะ ที่จริงวันปอยอสุนตานี้นะคะ ก็เลยมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าที่โบสถ์น้องหอมนะคะ เราไม่มีหลวงพ่อที่มาจำอยู่ที่โบสถ์นะคะ ก็เลยต้องทำแบบล่วง ไม่ใช่ล่วงหน้านะคะ ทำย้อนหลังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้ทุกๆ ปีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงวันงานนะคะ น้องหอมจะถ่ายทำแล้วก็ให้พี่ๆ ทุกคนฝั่งไทย ต่างประเทศได้รับชมกันทุกๆ คนนะคะ และสำหรับในวันนี้น้องหอมและน้องพวยหอมนะคะ เราจะขอตัวไปนอนกันก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์กันทุกๆ คนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพวยหอม บ๊ายบาย